เปิดโพสต์ของยูกิ เพ็ญผกา หลังลาออกจากหมอลำเสียงวิหค หันซบค่ายใหม่ไหทองคำค่ะ จากกรณีช็อกวงการหมอลำ หลังยูกิ เพ็ญผกา นางเอกหมอลำชื่อดังลูกครึ่งญี่ปุ่น ประกาศลาออกจากหมอลำเสียงวิหค ปิดตำนานคู่จิ้นคู่พี่น้องคู่ขวัญ เอ็น วาย หมอลำสุดฮอต ยูกิ เพ็ญผกากับนกพงศกร ที่ร่วมกันสร้างสรรค์ผลงานมาด้วยตลอดระยะเวลากว่า สี่ ปีค่ะ และได้สร้างเสียงฮือฮามาก เมื่อประจักษ์ชัย ประกาศต้อนรับยูกิ เพ็ญผกา นางเอกหมอลำลูกครึ่งญี่ปุ่น สู่ค่ายไหทองคำ โดยได้โพสต์ข้อความระบุว่า ยินดีต้อนรับ ยูกิ เพ็ญผกา สู่ไหทองคำครับ ก่อนหน้าที่จะโพสต์อีกครั้งว่ายูกิ เพ็ญผกา ฟ้าส่งให้เธอมาเป็นซุปตาหมอลำ สู่ค่ายไหทองคำเรคคอร์ด ตอนแรกน้องว่าจะขออยู่พักสักเดือน แต่ผมเพิ่งติดต่อพ่อแม่และยูกิได้เมื่อคืน เพราะพี่ๆสื่อมวลชนติดต่อสัมภาษณ์จนสายไหม รายการทีวีมากมายหลายช่อง นัดกันบ่ายสองเซ็นทรัลขอนแก่น พร้อมเซ็นสัญญาเข้าค่ายไหทองคำทันที บุญถึงการศีลเสมอกัน วาสนาถึงการจึงได้ร่วมงานกัน ฝากขอบพระคุณ เอฟ ซี ยูกิ ฝากติดตามน้องเหมือนเดิมด้วยนะครับ ผมจะต่อยอดความดังให้กับน้องให้ดีที่สุดและเต็มความสามารถครับ ล่าสุดทางด้านยูกิ เพ็ญผกา อดีตหมอลำคู่ขวัญนกพงศกร ได้มีการเคลื่อนไหวโพสต์ล่าสุด หลังลาออกจากคณะหมอลำเสียงวิหค ก่อนเซ็นสัญญาใหม่กับค่ายไหทองคำ โดยเธอนั้นได้โพสต์ระบุข้อความสั้นๆว่า ขอบคุณโอกาสจากคุณพ่อประจักษ์ชัยด้วยนะคะ บ่คิดบ่ฝันอิหลีจ้า ฝากติดตามหนูด้วยนะคะ ยูกิ เพ็ญผกาไหทองคำค่ะ สำหรับวันนี้ขอบคุณแหล่งข้อมูลข่าวจากทางไทยนิวส์ออนไลน์ด้วยค่ะ
และเพื่อไม่ให้พลาดทุกๆข่าว gossip ดารา อย่าลืมกดติดตามเพื่อรับชมคลิปใหม่ๆทุกวันได้ที่ช่อง Dara Gossip ขอบคุณทุกท่านสำหรับการรับชมและติดตามค่ะ